เราไม่มีอะไรโยนไปโยนไปเนี่ย
ระดับ
ไม่มีตะกรุดเดิน
ดูว่าน้ำคลองลัดโพ
ไม่มี
เร็วขนาดไหน ดูบริเวณที่เจอกับสะพานซะก่อนป้าบป้าบป้าบกันเลย ดูจำนวนเรือซะก่อน มากมาย น้ำอย่างเร็วและอย่างแรง ดูปริมาณน้ำที่ประตูนะวันนี้โอ้โหดูมาความเร็วของมันซะก่อน นี่ไม่ได้เร่งความเร็วแล้วเนี่ย อยู่ที่ประตู แทบไม่เหลือพื้นที่เลย ขณะเดียวกันเป็นสนามตกปลาครับดูฝั่งนี้นี่นิดหน่อยนะคะฝั่งนู้นนี่หอยพืบ ซูมไม่ได้ครับซูมไม่ได้แต่ว่าแน่น